pixa p.
สวัสดีค่ะทุกคน pixa p คลิปนี้เราอยู่กันที่ DECATHLON บางใหญ่ <laughs> เรื่องก็มีอยู่ว่าอ้วนค่ะทุกคน เลยคิดว่าตัวเองต้องขยับร่างกายบ้าง ใดๆในตอนนี้กระแส surfskate ก็ยังแรงไม่ตกนะทุกคน แต่เหนือสิ่งอื่นใดนั้นมันตอบโจทย์เรามากกว่าเว้ย กับการที่เราจะลุกออกมาขยับตัว เราก็ต้องหาอะไรที่มันสนุกใช่ไหม เพื่อจะได้อยู่กับสิ่งนั้นนานๆ ก็สรุปเป็นการไถสเก็ตนั่นเอง แล้วแต่ละคลิปนะ และหลายคนที่เล่น surfskate เขาก็ลงทีละหลายโลทีเดียวอ่ะทุกคน นั่นทำให้ตาลุกวาวขึ้นทันทีค่ะ มาค่ะทุกคน ไม่รอช้า pixa p เลยหาข้อมูล surfskate ในเน็ตทันที จะจบที่แบบ complete แล้วนะ แบรนด์ต่างๆที่เขานิยมกันอยู่ แต่แต่แต่ค่ะทุกคน มันมีคลิปหนึ่งที่การดูณวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม การดูประมาณอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า นะคะ คือเขาต่อคิวอะไรกันนะ แล้วก็แย่งอะไรกันเนาะ สรุปที่เขาแย่งกันก็คือ แย่งซื้อ surfskate ที่ DECATHLON เว้ย ทำให้เป็นที่มาของคลิปนี้ค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นแว่นตานะ ซึ่งก็มีหลากหลายแบบเลยทีเดียว วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ DECATHLON ว่าเป็นยังไงกันนะคะ คลิปนี้จะพาทุกคนไปดูว่า DECATHLON เขามีอะไรบ้างนะ จากที่เกริ่นๆมาตามบรรยากาศที่ insert ภาพทุกคนก็เห็นบรรยากาศข้างในบ้างแล้วนะ ก็จะมาเล่ารายละเอียดคร่าวๆให้ทุกคนรู้ก่อนนะคะ แต่บางคนก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะ แต่ถ้าใครยังไม่รู้นะคะ DECATHLON เนี่ย เขาก็เป็นร้านจำหน่ายอุปกรณ์กีฬา เป็นผู้ค้าปลีกเครื่องกีฬาสัญชาติฝรั่งเศสค่ะทุกคน ด้วยร้านค้ากว่า หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด แห่งในเกือบ หนึ่งพัน เมืองใน ห้าสิบเจ็ด ประเทศ และภูมิภาคก็ถือว่าเป็นร้านค้าปลีกเครื่องกีฬาที่ใหญ่ที่สุดในโลก ในฝรั่งเศสเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จัก DECATHLON นะ เขาก็มีสาขาหลายที่อยู่เหมือนกันนะคะ เชียงใหม่ก็มี พัทยาเหนือก็มี รังสิตพระรามสี่ พระรามสอง บางนา อาจจะพูดไม่หมดนะคะทุกคน แล้วที่เนี่ยที่พามาดูบรรยากาศที่เห็นกันอยู่เนี่ยจะเป็นที่บางใหญ่นะคะ ซึ่งเขาบอกว่ามีมากกว่า หกสิบ ชนิดกีฬาเลยทีเดียว คือของน่าซื้อมากๆ แล้วก็มีเยอะมากๆด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญด้วยคุณภาพและราคามีให้เลือกเยอะดี แล้วแต่ว่าใครจะชอบคุณภาพแบบไหน ราคาไหน ซึ่งบอกเลยว่าราคาน่ารักมากๆเลยค่ะ ซึ่งทำให้คลิปนี้ได้ของหลายชิ้นเลยค่ะทุกคน การที่เข้ามา DECATHLON นะคะ สิ่งที่รู้สึกอย่างแรกคือ มันมีความหลากหลายอะทุกคน และสำคัญสุดก็คือราคาค่ะ ราคานี่มีความหลากหลายให้เราเลือกนะคะ ถ้าเราไม่อยากเสียเวลา เราก็สามารถสอบถามพนักงานได้นะคะว่าอยู่ตรงไหน แต่ของมันน่าซื้อไปหมด นอกจากที่เราจะมาเลือกซื้อเองแล้ว เขาก็ยังมีให้สั่งออนไลน์นะทุกคน พูดง่ายๆว่านอกจากจะมีความหลากหลายของสินค้าแล้ว ราคาก็น่ารักและเป็นมิตรกับผู้ซื้อมากๆเลยล่ะค่ะ ตั้งแต่เข้ามาส่วนตัวนี่ก็เล็งไว้หลายอย่างเหมือนกันนะคะทุกคน ก็จะเห็นว่าราคาเป็นมิตรมากๆเลยค่ะทุกคน อุปกรณ์เครื่องกีฬามีเยอะมากๆค่ะ โอเคเราดูแต่ละโซนแล้ว ซึ่งเรากะที่จะไปโซน surfskate เลยนะ แต่ว่าคือของมันน่าเลือกน่าซื้อไปหมด เราก็ค่อนข้างจะเสียเวลาไปกับหลายๆโซนนะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ ตรง surfskate นะคะว่ามันจะมีให้เราอยู่ไหมนะ เจอแล้วค่ะทุกคนสาขาบางใหญ่ บอร์ดที่เราตามหาอยู่ก็อยู่เยื้องๆกับโซนจักรยานนะคะทุกคน ก็สรุปว่าบอร์ดนกในตำนานหมดเกลี้ยงนะทุกคน วันนี้ก็เกือบจะไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปแล้ว ก็เหลือไปเห็นบอร์ดปลาค่ะทุกคนที่เหลืออยู่เพียงแค่อันเดียวค่ะ DECATHLON เขาก็จะมีพนักงานคอยแนะนำนะคะ เราก็สามารถลองบอร์ดก่อนได้นะ ก่อนจะซื้อซึ่งก็โอเคไหนๆมาแล้วก็ลองบอร์ดปลาที่เอ่อลองเปลี่ยน bushing แล้วนะคะ พนักงานก็ให้ข้อมูลว่าตอนเย็นที่ DECATHLON เขาก็จะเปิดให้ surfskate กันได้ด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยล่ะค่ะ ว่าก็โอเคนะทุกคนหลังจากได้ลองแล้ว เป็นอันว่าที่ได้มาจาก DECATHLON ในคลิปนี้นะคะ ก็คือได้บอร์ดปลามาแทนนะคะ ได้มาแล้วเดี๋ยวเราจะไปช็อปอย่างอื่นเพิ่มเติมนะคะ นี่ก็แอบเล็งอะไรไว้หลายสิ่ง แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปชำระเงินกันค่ะ สรุปว่าได้บอร์ดปลามาแทนนะคะ ก็มาดูว่าเราจะทำอะไรกับบอร์ดนี้ อี พี หน้าเราจะแปลงโฉมบอร์ดปลากันนะคะ ฝากติดตามการแปลงโฉมในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ